ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่สินสมบัตินะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถสวย มือสองนะครับ อันนี้ช่างแซมก็จัด ระบบระเบียบ
ยังมุดอยู่ยังมุดอยู่
กำลังย้ำหมุดอยู่ <laughs> คนเดียวตัวเดียวอันเดียว
ยัง
ราคากันเอง ได้ยืดเข้าไหมหรือเอาตามนั้นเลย
ได้อยู่ป่ะผมมันต้องยกสูงไง
อย่าสูงนะเอา
ใช่มันต้องยกตามมันเนี่ย ครับ
ไอ้สวยนะ กลัวมันจะไปไกลนะเรื่อง
ไกลไม่ไกล
ไม่ไกลนะ
ยกตามต้องยกตามเสาอ่ะ
ตามเสา
ใช่ เออ
อันนี้จะเดินแฝดนะครับ
ไหนมีอะไรให้
ก็จะมาดูความงามของบังโกนนะครับแต่นี้ยังไม่ติดตั้งไม่เรียบร้อย ก็คงจะโอเคนะครับ เอาละขอให้เองแข็งแรงอย่างเดียว
เหลี่ยมยังอยู่ขนาดนี้เลยนะ
ไหนเราดูดิ ประมาณนี้นะ
ผมต้องติดตั้งพรุ่งนี้เดี๋ยวรอสีแห้งพ่นกัน
เอาละ
ฐานจะเพิ่งพ่นสีอะไรยังไม่ได้ แห้ง
อันนี้ก็สเตนเลสแท้นะครับ
ฐานยังมาตรฐานเลย
ชุดละ อันนี้ยังไม่ได้ปูใช่ไหม ยังไม่ได้ปูใช่ไหมเราเลื่อนยังเลื่อนได้นะ
ยังป่ะผมว่าจะเอาตรงนี้ก่อน ใช่
อ๋ออันนี้เป็นเลสหุ้ม ถังนี่ต้องเอาลงไปอีกวะ
ผมก็ลงแล้วเนี่ย
นะ ท้ายมันทำไมสูง
ถังแม่ง ใจแม่งอยากขยับมาอีก
ฮะ
มันต้องขยับมันอีกผมว่า
ขยับมาหน้า
ใช่ให้มันเสมออย่างเงี้ยมันจะพอดีไงผมเพราะผมวัดไปมันพอดี
มันก็เราก็เลื่อนถังมาสิ
ไม่ได้เลื่อนถังไม่สวยมันต้องเจาะตัวนี้ใหม่
ไม่ตรงใช่ไหม
ใช่ต้องเจาะกระสีเดี๋ยวมีสว่านไหมอยู่บ้านสว่านใหญ่
มีสว่านใหญ่ไปเอาไป
เดี๋ยวผมไปยืมพวกเนี่ยมันต้องเจาะขาเนี่ยขาเดียวเนี่ย
สว่านรอบช้าแม็กกิต้า
ครับ
อันนี้ก็ทำขาแล้วนะครับ
ผม
โหมาตรฐาน สากล
มันต้องยึดตรงนี้กับตรงนี้ไง
มาตรฐานสากล ไอ้เราก็ดก
มันรับน้ำหนักเยอะนะตรงเนี้ย
ถ้าเองงุมมังกรนะกริบเลยนะ กริบเลย อันนี้มันล้าไปนิด
ได้อยู่
เนาะ ไปได้นะมันได้แหละแต่ว่ามันล้า
แต่มัน นิดนึงอะนะ
มันไม่เข้าโค้งล้อเฮ้ยต้องเอาของมันนะเป๊ะเลยเนี่ย มันจะตากมันไม่สวย ไม่เชื่อเลยนะ